กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่ๆแม่ๆท่านใดอยากเข้าบ้านอยากได้ขนมไทยนะคะเดี๋ยวน้องสาวโซ่ลงให้เนาะไม่เกิน สองถึงสาม วันนี้แหละนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะเฉพาะกิจนะคะสองห้าหลุด เก้าศูนย์หลุดสี่สองเข้านะคะ เบิ้ลสองสองหลุดนะคะศูนย์เก้าหลุด แปดเจ็ดก็สลบศูนย์หนึ่งก็สลบเจ็ดเก้ามาตัวกลับนะชุดเน้นก็ได้เฮกันไปเนาะสองนอยนะคะพิเศษเข้าบนนะคะพี่วีของเราเข้าล่างนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับเด่นนะคะก็จะมี สองศูนย์ เก้าสี่ เก้าสี่ แล้วก็ห้าแปดนะคะ สำหรับชุดเน้นก็จะเป็น หนึ่งสาม เจ็ดศูนย์นะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่ อืมว่าจะไม่แถมแล้วไม่แถมไม่แถม เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดอันนี้หกสี่นะคะกลับให้หกสี่นะคะ นี่กลับให้หกสี่นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า